อาทิตตปริยายสูตร คือว่าไฟที่ท่านบูชาเนี่ย ยังสู้ไฟสามกองไม่ได้ ไฟแห่งราคะ
โทสะ
ไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ
อ๋ออาทิตตะ
อ่า
อ๋อมาจากบูชาไฟ
แล้วก็มาจากบูชาไฟ
นั่งเลยดีกว่าเออ
ยืนแล้วลุกนาน
เอา เอา
นั่งแล้วลุกยาก
เอาเอา
ลูกยากอาทิตตะมันเข้าใจค่ะ
คือคือราคะคินา
อ่า
จะพูดอีกนานไหมทนายก็นั่ง
เอานั่งก็ได้
พระอาจารย์บอกไม่ให้เอาของมาไงโยมก็เลยไม่เอาที่นั่งมา
เอาไม่เป็นไรหรอก ราคะคินา มันธรรมะมันก็บางทีมันก็จบมันก็ไม่จบไม่ลงอ่ามันมันมันถ้างั้นไม่รู้เรื่องไง
จบยากมันจบไม่จบจบ มันไม่รู้จะลงตรงไหน
อ่าราคะคินาโทสะคินา
เครียดหมด
โมหะคินาอ่าไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ ถ้าใครดับไฟสามกองนี้ได้โยม สำเร็จอรหันต์ ลองไปดับสักกองไหม
โอ้ยากจริงเลย
เอานั่นแหละ ไฟเนี่ยมันไฟที่
ไม่กลัวมันจะน้อยใจเลยไม่กล้าดับสักกอง
เอาไปงั้นก็บูชาต่อไป อันนี้พุทธเจ้าว่านะมันอาตมาไม่ได้ว่านะอาตมาก็ยังเป็นพระหันหน้าหันหลังอยู่ยังไม่ได้สำเร็จอะไรแต่ว่าก็
บอก
พูดถึงพูดถึงว่าพุทธเจ้าบอกว่าถ้าดับไฟสามกองนี้ได้ก็จะ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ หลังจากนั้นนะครับ พระองค์ก็จึงได้ มีพระอรหันต์เกิดขึ้นอีก หนึ่งพันสาม รูป พันสามรูป
พันสามร้อย
พันพันพันสามรูปก็คือบริวารหนึ่งพันไงก็หัวหน้าอีกสาม
อ๋อได้สาม
พันสาม เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จไปเมืองราชคฤห์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปนู่นนะครับเออ
ท่านอยู่ที่ราชคฤห์นาน
อ่าอยู่นานอยู่นานเสร็จแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นางชุดนางคนใช้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีประวัติว่านางแต่งงานหรืออะไร คือ อ่ามันก็ คือคนที่ได้บรรลุธรรมเนี่ยเขาจะไม่เอาภาระมาใส่สมอง
อืม
เหมือนพระอาจารย์ไงที่ซื้อส
ตอนนี้คนใช้นี่
ไม่ใช่ไม่มันไม่ได้เปรียบว่าจะมาหรอกแต่ว่า
ยี่สิบล้านเนี่ย
ถ้าเป็นอนาคามีเนี่ยหรือเป็นพระโสดาบันเนี่ยไอ้พวกนี้มันมันเป็นมันเป็น
คนใช้นี่ จบใช่ คนใช้นี่จบอะไรฮะจบ อ่า
กศนมั้งไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โสดาบันโสดาบันหรือว่าอนาคามีอะไรเงี้ย
อันนั้นไม่ไม่ได้กล่าวมั้ง
เออ ก็น่าจะเป็นโสดาบันนะ
ได้ไหม ก็คงจะต้องได้อ่ะ
เพราะว่าเจอ
ได้ได้
พระอาจารย์ไงเออ
พระพุทธเจ้าน่าจะได้อะไร
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องได้ฟังมั่งอ่ะใช่ไหม
สักอย่าง
นั่นแหละได้ได้ฟังนะ
ฟังสอน เออก็ได้ฟังก็น่าจะจบ
แต่ว่าเขาเขาเขาไม่ได้ระบุว่านางได้บรรลุอะไร
อืม
ไม่ได้บรรลุอะไรแต่ว่านางก็น่าจะได้ฟังจากพระอุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะอาจจะบรรลุทีหลังแต่ว่าอันนี้มัน เป็นเป็นอสีติมหาสาวกไม่ได้เป็นเกี่ยวกับไอ้ลิตเติ้ลไม่ได้เกี่ยวกับพุทธเจ้าเขาเลยไม่ได้เขียนไว้ในคัมภีร์เนี่ย อ่ามันไม่ใช่คำสอนไม่ได้เป็นพุทธเจ้าสอนโดยตรงเขาเลยไม่เขียนไว้ประมาณนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อนางคนใช้เนี่ย ก็จึง สมบัติจะเอาไปทำไม
อืม
ก็จึงถวายพระ
อืม
ถวายเป็นพุทธศาสนาตรงนี้ก็จะเป็นวัดขึ้นมาโยม เป็นวัดขึ้นมา
อันนี้ถือเป็นวัดด้วยป่ะคะ
วัด
อ๋อ
เป็นวัดเลยเนี่ยเป็นวัดทั้งหมดเลย
อ๋อ
เออแต่
มันไม่เรียก พุทธคยาเหรออันนี้
เออวัดวัด
วัดอะไร
วัดบ้านนางสุชาดา
อ๋อ
อ่า เออเสร็จแล้วเนี่ย พอตรงนี้เป็นวัดขึ้นมาโยมพระ อุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะก็มาอยู่นี้ครับ
อืม
มาอยู่นี้อ่า จากนั้นในที่ตรงนี้ก็เจริญขึ้นมาจนยุคพศ หนึ่งร้อย สองร้อยสามสิบห้าพระเจ้าโศกมหาราชก็จึงมาสร้างสถูปนี้ไว้
อืม
คือ
อ๋ออันนี้พระเจ้าอโศกเป็นคนสร้างอ๋อ
ครับ คือพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยโยมเกิดพศ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยนี่เลื่อมใสในพุทธศาสนา
พระพุทธเจ้าก็สิ้นแล้วใช่ไหม
เอาสิ้นแล้ว
สิ้นแล้ว
สิ้นแล้วก็สองร้อยปี
อันนี้ก็มาสร้างทีหลัง
ก็สองร้อยสามสิบห้าไง
อ๋อสามารถก็
ก็ไม่นานไม่นาน ไม่นานเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> พระเจ้าโศกมหาราชก็สร้างสถูปไว้ตามที่ต่างๆแล้วก็ปักเสาไว้ปักเสาไว้ แต่สิ่งสำคัญคือพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ย จะไปรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากแปดหัวเมือง
อืม
มีเมืองอะไรบ้างคุณหมอ
คุณหมอมี
<laughs> แปดหัวเมืองก็คือเมือง มคธ
อ่า
วัชชี วัชชีก็คือไพศาลี
ทำไมถึงแยกไปแปดเมือง
เมืองเนี่ยมัน มันดังไง
หมายถึง
เขายกทัพไปขอมีแปดหัวเมือง
อ๋อไปขออ๋อไปขอตอนที่เผาใช่ไหม
เออนั่นแหละครับได้มาแปดหัวเมืองแต่เมืองที่เก้านี่ไปไม่ทันเขาแบ่งไปหมดเลย
อ่า
โทนพราหมณ์เนี่ยโยม แกบอกว่าแกจะแบ่งแบ่งพระธาตุอย่างสามัคคีธรรม แกเห็นพระเขี้ยวแก้วเนี่ยโยมเขี้ยวแก้วมีอยู่สี่เขี้ยว
อืม
แกก็ จะจะแบ่งเองแต่ว่าแกเห็นพระเขี้ยวแก้วเนี่ยแกก็เลย